โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
เน็ต
สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-net นะครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตโปรโมชั่นของเครือข่าย my by NT กันครับสำหรับท่านที่ใช้งานเครือข่าย my by NT ทั้งระบบเติมเงิน และระบบรายเดือนนะครับ โปรโมชั่นในคลิปนี้สามารถสมัครใช้งานได้ทั้งซิมใหม่และซิมเก่าของ My เลยนะครับ ตัวโปรโมชั่นนี้จะเป็นเน็ตความเร็ว 15 เมกที่ปริมาณ 100 จิกต่อเดือนนะครับ หลังจากที่ใช้งานครบ 100 จิกแล้ว ใช้งานต่อเนื่องด้วยความเร็ว 384 kbps นะครับ โปรโมชั่นนี้มีโทรฟรีในเครือข่ายให้ตลอด 24 ชั่วโมง และมีโทรฟรีนอกเครือข่ายให้ 60 นาทีต่อเดือนนะครับ ตัวโปรโมชั่นนี้จะเป็นแบบเหมาจ่ายทีเดียว 12 เดือนนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,490 บาท ยังไม่รวมภาษี สามารถสมัครใช้งานได้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2565 นี้นะครับ เรามาดูรายละเอียดและรหัสในการสมัครใช้งาน โปรโมชั่นตัวนี้กันครับ มาดูระบบเติมเงินกันก่อนนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานเน็ตความเร็ว 15 เมกที่ปริมาณ 100 จิกต่อเดือน หลังจากใช้งานครบ 100 จิกแล้ว ใช้งานต่อเนื่องที่ความเร็ว 384 kbps และมีโทรฟรีในเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมง โทรฟรีนอกเครือข่าย 60 นาทีต่อเดือนนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,490 บาท ไม่รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กดดอกจัน 906 ดอกจัน 378 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ต่อไปมาดูรายละเอียดของระบบรายเดือนกันครับ ตัวนี้สามารถใช้งานเน็ตความเร็ว 15 เมกที่ปริมาณ 100 จิกต่อเดือน หลังจากใช้งานครบ 100 จิกแล้ว ใช้งานต่อเนื่องที่ความเร็ว 384 kbps และมีโทรฟรีในเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมง โทรฟรีนอกเครือข่าย 60 นาทีต่อเดือนนะครับ ในส่วนของระบบรายเดือนก็ราคาเท่ากันนะครับ ที่ 1,490 บาท ยังไม่รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กดดอกจัน 908 ดอกจัน 370 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ครบทั้ง 2 แบบแล้วนะครับ ทั้งระบบเติมเงินและรายเดือนสำหรับท่านที่ใช้งานเครือข่าย my by NT นะครับ หรือ MyCat เดิม สามารถสมัครใช้งานได้ทั้งซิมใหม่และซิมเก่าเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นตัวนี้ เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่ใช้งาน เครือข่าย my by NT แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ